บีบนมด้วยมือไม่ค่อยออกรบกวนแม่โบช่วยสอนหน่อยค่ะจัดไปนะคะเนาะเวลาที่เราจะบีบนมด้วยมือแต่ว่าแนะนำให้คุณแม่ค่ะทำตามหลังจากที่แบบลูกดูดเต้าหรือว่าเราปั๊มนมไปแล้วก็บีบนมนะ ทีนี้เวลาที่เราจะบีบนมด้วยมือใช่ไหมคะอันดับแรกคือเราวางมือค่ะวางตำแหน่งนิ้วให้มันถูกก่อนให้เรายกนิ้วมือของเราขึ้นมา2นิ้วนะคะเนาะวัดห่างจากหัวนมของเราขึ้นมา2นิ้วแบบนี้และตำแหน่งตรงนี้ค่ะให้เอานิ้วโป้งวาง นะคะเนาะแล้วก็ด้านล่างเหมือนกัน2นิ้วนะคะวัดแล้วตรงนี้ค่ะเอานิ้วชี้วางคือทั่วไปมันก็จะเป็นอย่างนี้ตัว C นะคะวางห่างจากหัวนมของเราค่ะ2นิ้วทั้งบนล่างแบบนี้นะคะเวลาที่เราบีบนมนะคะเราจะใช้เพียงแค่นิ้วโป้งกับนิ้วชี้แบบนี้เราจะใช้เพียงแค่นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นิ้วโป้งหัวนมแล้วก็นิ้วชี้นะคะเนาะอยู่ในแนวเดียวกันเพื่อเวลาที่เราหาส่งแรงบีบนมมันจะได้ไปกดตรงนั้นพอดี วางนิ้วมือเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะวางนิ้วมือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะจากนั้นค่ะให้เราทำการบีบนม3จังหวะโดยการที่จังหวะแรกคือกดชิดลงไปกดชิดลงไปแบบนี้จากนั้นเราบีบ แล้วเราเกร็งค้างไว้ นะคะน้ำนมก็จะไหลจวกพอน้ำนมหยุดไหลแล้วก็ปล่อย นะคะเนาะกด บีบปล่อย กดบีบปล่อยแต่เวลาที่เราบีบนมด้วยมือมันไม่ได้ฟินเหมือนปากลูกเวลาที่เราบีบนมด้วยมือไม่ได้ฟินเหมือนปากลูกกว่าที่เราจะกดบีบปล่อยกดบีบปล่อย30วินาทีถึงประมาณเกือบ1นาทีมันถึงจะส่งคำสั่งไปบอกสมองฟืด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 อ้าวสมองเขาต้องการนมสมองเขาต้องการนมเอานมออกไปเอานมออกไปเราถึงจะจวกน้ำนมออกมาพุ่งจวกน้ำนมออกมาดังนั้นคือเวลาที่เราบีบนมด้วยมือไม่ได้ฟินเหมือนปากลูกแต่เวลาที่เราบีบนมก็คือทำแบบนี้เลยกดบีบปล่อยถ้าตำแหน่งนี้หมดแล้วเคลื่อนไปกดบีบปล่อยตำแหน่งหมดกดบีบปล่อยกดบีบปล่อยวนไปเรื่อยๆจนทั่วทั้งเต้าถ้าน้ำนมมันหยุดไหลให้เอานิ้วชี้กับนิ้วโป้งดึงหัวนมขึ้นมาหมุนคลึงปั่นแบบนี้ 1-2 นาทีแล้วก็บีบนมต่อถ้าข้างนี้หมดก็มาบีบข้างนี้ต่อแบบนี้เป็นต้น